ตอนนี้เราอยู่ใน Roblox map ที่ให้เรา ต่อสู้กอริลลานะครับ โดยจะมี player หนึ่งร้อยคนลงไปสู้กอริลลา ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันกำลังสุ่มหา กอริลลาหรือเปล่า ต้องสุ่มคนเป็นกอริลลาหรือเปล่านะครับนะ โอเค อันนี้คืออะไรอะอ้าว กอริลลาออกครับผม what เอากอริลลาไปไหนอะ ให้กูต่อยกอริลลาที เฮ้ยทำไมไม่เห็นมีกอริลลาเลยวะ กอริลลาไปไหน ชนะอีกแล้วดูดิ เฮ้ยดูดิ ไม่มีกอริลลาอีกแล้วครับผม นี่เกม bug วะเนี่ย โอ้นี่ไงคราวนี้เรามีคนเป็นกอริลลาแล้วครับผม มาวะ เราจะได้ซัดกับกอริลลาแล้ว มาดิ กอริลลา come on สู้มันกระทืบกอริลลาครับผม กอริลลาปะทะมนุษย์ <laughs> โนเนียเนปาลมาล่า เอ้าแล้วทำไมต่อยกันแล้วเรื่องไม่ลดอ่ะ เอ้า อะไรวะ คืออะไรอ่ะ ทำไมอยู่ดีจบอีกแล้ววะ กูอยากรู้ว่าเกมมาเล่นยังไง เด็ก กอริลลาไม่มีอีกแล้วว่ะ เฮ้ยเกมมาเล่นยังไงวะ ทำไมมันถึงเล่นไม่ได้ ทำไมทุกคนในนี้ถึงไม่สามารถต่อสู้กอริลลาได้คุณผู้ชม บอกผมที มีคนบอกว่ามีแฮกเกอร์เว้ย เฮ้ย ดูดิดูดิดูดูดิ win ขึ้นอัตโนมัติ กูยังไม่เล่นเลยหน้าจอกูค้างตรงนี้ยัง win กูขึ้นไปสิบหกแล้วคุณผู้ชม ผมว่าแนวเมื่อกี้แม่งมีคนโปรเว้ย ผมว่าแนวเมื่อกี้แม่งมีคนโปรปั๊ม bot นะครับ เราลองย้ายแนวก่อน มาดูสิ เฮ้ย มีลิง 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 เอาเลย สวยเลยงั้นนะเอ้ย เอาวะ ได้เล่นแล้วน้อง เออมันต้องงี้ดิโห เมื่อกี้มันมีคนโปรจริงด้วยว่ะคุณผู้ชมโอ้โหอยากจะเป็นลิงเลยมาดูดิ เราต้องรุมต่อยคิงคองครับ นี่คือการต่อสู้ระหว่างมนุษย์และกอริลลา จะไปไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ย กูทำ damage ยังไงเนี่ย แม่งไม่เฮ้ยเฮ้ยมีคอปเพิงอยู่นี่ว่ะ เก็บได้ไหมอะ เก็บไม่ได้ครับ ลิงมันเร็วว่ะ ต้องโนเนียโนเนียว่ะ ต้องเอาใส่เอากันโนเนียว่ะมาเด้เหี้ยห้องเมื่อกี้แม่งมีโปรครับผม อย่างเหี้ยนะครับนะ หรือว่าเรารอ last shot ดีวะ มึงวิ่งมานี่ อ้า ไอ้เหี้ยแม่งจับกูเหวี่ยงเฉยเลย โนเนียโนเนีย จะไปไหน ขอ last shot เลือดสองเปอร์เซ็นต์เฮ้ยกล้วยเกิดแล้วลิง จะไปไหนลิงเก็บกล้วยอ่ะ เก็บกล้วยอ่ะ เก็บกล้วยกูต่อย กูต่อย กูต่อยตูด กูต่อยตัวโหไม่โดนโอ้โห นี่กูต่อย ต่อย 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 ทำ damage โอ้ย อ้า เดี๋ยวมันก็เดินมาเก็บกล้วย ดูทรงแล้วเนี่ย มันมาละ อ่า มาแล้วเหรอ อ้า แล้วทำไมเป็นกูที่โดน ผมอยากเป็นกอริลลา สุ่มเป็นกอริลลาอยากเป็นกอริลลา อยากเป็นกอริลลา อยากเป็นกอริลลา ฮะ เฮ้ย มีคนเอาเปิดโปรอีกแล้วปะเนี่ย มีคนเปิดโปรอีกแล้วปะวะเนี่ย เชี่ยกูเจอเปิดโปรอีกแล้วดูดิ กลับสู่สมรภูมิครับผมมาละ เรามาตามติดชีวิตกอริลลาที่กำลังถูกมนุษย์ประมาณยี่สิบกว่าคนลุมเซ็ตหย่อนะครับ แล้วลิงไม่ตอบโต้อะไรเลยนะดูดิ คือลิงมันเนี่ยกำลังเดินแบบว่า ตุยตุยตุยแล้วก็มีพวกแบบมนุษย์ชนนะครับกำลังไล่ตามกอริลลานะครับนะ แล้วก็ดูมีลูกลิงตัวหนึ่งถือกระบอง ที่จะไล่ตีคิงคองกอริลลานะครับนะ บางคนถามว่าเฮ้ยทำไมไม่ไปต่อยอ่ะมันยืนดูทำไมนะครับนะ คือ คนไม่มีใจวิ่งตามยังไงเขาก็ไม่เห็นค่าเย็ดเคเอาเป็นหนึ่งคำคมนะครับ ลิงแม่งไม่เตะไม่ต่อยเลยนะเว้ยคือมนุษย์นั่นก็วิ่งตามไปเรื่อยอะไม่มีกระจิตกระใจจะทำร้ายคนเลยนะครับ จอร์ดี้ทนไม่ไหวครับลงไปแจมในสนามมวยแล้วครับผมดูเหมือนว่าตอนนี้จอร์ดี้ เริ่มลงเข้าไปในสังเวียนแล้วนะพร้อมที่จะออกไปต่อสู้กับเจ้าลิงคิงคองลิงคิงคองด้าลิงด้าลิงลิงลิงไปไหม ไปเที่ยวคาเฟ่กับผู้ชายเชอเช อ่าแล้วคุณทำอะไรเนี่ย มนุษย์อ่ะมันเจ๋งกว่ากอริลลาอยู่แล้ว อืมดูดิดูดิว่าจะตายไง ตีมัน เออฆ่าตายแล้วครับผมเรียบร้อยมนุษย์ฆ่าลิงครับผมคราวนี้เราถือกระบองมาด้วยนะครับนะ เจอกูแน่ลิง มาเด้ อย่างแรกเลยคือเราควรสังเกตพฤติกรรมของลิงก่อนที่จะเข้าไปบูมบามนะครับก็คือเราเป็นมนุษย์ เรามีสมองในการคิดวิเคราะห์นะครับเราต้องสังเกตพฤติกรรมของเจ้ากอริลลาตัวนี้ก่อนว่ามันเป็นยังไง ค่อนข้างมีนิสัยก้าวร้าวนะเพราะว่าดูดิ คือมันไม่ให้มนุษย์เข้าใกล้เลยครับผมเราคอยอ้อมแบงหลังมาแล้วก็ตีมันครับโอ้โหมันก็โดดหนีแล้วโอ้โหมันเล็งเฮ้ยมันฉลาดมันเล็งคนที่อยู่คนเดียวว่ะเจ้าลิงตัวนี้ครับผม เฮ้ยลิงตัวนี้มันมันลิงตัวนี้มันก้าวร้าวนะ ลิงมันก้าวร้าวเฮ้ยมันเต้นโชว์ว่ะเฮ้ย เฮีย ลิงตัวนี้มันมีอารยธรรมนะผมว่ามันน่าจะหลุดมาจากเรื่องพิภพวานรมาดูทรงแล้วนะครับนะ คือมันเหมือนกับมันรู้ว่ามนุษย์เป็นภัยมันมาเด้อ้ากูโดน ตาเอ๋หลานตาตามาเป็นคนแรกเลยนะเฮ้ยมันจะเอาผมไม่จะเอา แล้วกูตาย เฮ้ยเฮียนะเขาโปรวะน่ะ เฮ้ยเฮียเขาเจอ จี เอ็ม ว่ะผู้ชมดูดิ ดูดิ จี เอ็ม เว้ยเฮียพวกโดดเป็น trail runner เลยครับโอเค เริ่มภารกิจครับผม ภารกิจเอาตัวรอดเป็นคนสุดท้ายให้ได้นะครับนะเราจะไม่ต่อสู้กับเจ้าลิงแล้วกัน เราจะแอบมันนะครับ ยืนยืนยืนแอบมองยืนแอบมองเฮ้ย มีไอ้ไอ้ไอ้สามคนนี้มันก็คิดเหมือนผมว่าว่าเราไม่ต้องสู้หรอกยืนดูห่างๆดีกว่าอะไรเงี้ยผมว่าเราไปตามติดอยู่ใกล้ๆหน่อยดีกว่าเพื่อเพิ่มความตื่นเต้นนะครับตรงนี้มีกล้วยนะถือว่าเป็นเขตอันตรายนะครับ ลิงกำลังจะมาเอากล้วยนะ เพราะนั้นผมจุกก่อนจุกก่อนจุกจุก โอเคลิงไปนู่นแล้วนะครับผม เอ๊ะทุกคนดูเหมือนกระตุกนะครับดูเหมือนจะมีคนก็เอ้ยแหลกว่ะ what the fuck โอ้โหดีจริงๆนะครับนะทุกสิ่งทุกอย่างดูเป็นใจกูหมดเลยนะครับ เราจะวิ่งไปเรื่อยๆนะเพื่อดูการเคลื่อนไหวของลิงแล้วก็การต่อสู้ของลิงตัวนี้กับมนุษย์นะผมโอเค เราจะจุกเราจะจุกพอลิงไปตรงนู้นเราก็วิ่งไปอีกนะครับผมโอ้ยลิงมาลิงมาลิงมา จุกมานี่จุกมานี่อ้าวแอบแอบแอบดูแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยลิงอย่าไปกินกล้วยนะเพราะฉะนั้นเราก็วิ่งมานี่นะ ตามติดสถานการณ์การต่อสู้ของคิงคองกอริลลา เชี่ยเหลือตั้งแปดคนหายไปไหนหมดวะ เหมือนว่ามันแอบอยู่เหมือนกันนะ ไอ้พวกนี้มันก็รู้มากว่ะดูดิ มันแอบกันอยู่เหมือนกันนะเอ้ามนุษย์ชนะว่ะ เอ้า ชนะได้ไงอะลิงยังไม่ตายเลย โอเคครับมันก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับคือแบบว่า ไม่สนุกอะคืออารมณ์แบบว่าเกมมันปัญหาเยอะเกินไปไม่รู้ว่าโปรหรือว่าอะไรนะครับแต่ผมรู้สึกว่า บั๊กหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแม่งชนะเองอัตโนมัตินะครับนะก็อันว่าพอแค่นี้แล้วกันถ้าชอบเป็นกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามที่มาเตอร์ฟักเกอร์ด้วยนะสวัสดีครับ